ลุง เจอกับค่ำแลงๆ เด้อป้าลุง เป็นมือกล้องให้พ่อเนาะป้าลุงเนาะ กะอ้ายโต้ยเพิ่นกะย่อเอาข้าวเนาะป้าลุง แบ่งครึ่งกันเนาะ
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
ดีป้าเล่
เอามันไปไหน บีปันกันครึ่ง
โอ้ สวัสดีลุงกันอาว สวัสดีลุงกันอา
เนาะ
ป้าลุง พ่อก็เฮ็ดเวียกหม่องเก่าเลยป้าลุง
สบายดีลุงป้าน้าอา
มันอยู่ย้ายเขาจีกันนี่ มาจากสวรรค์แล้วกะ
นี่อยู่
พอกันบ่ลูก พอกันบ่ ฮะ
เดี๋ยวมาเฮากินกับขุดก็ได้
อ่ะ เอามาให้น้องแน่ เอา บ่ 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 มาปันกับน้องเพิ่นเด้ ผู้อยู่เฮือนนี่ยังบ่ได้เด้ อีหล่าเด้ แจ็คเด้
เฮ็ดเองมันก็ได้นะ มันเฮ็ดเองมันดูนะ
เอาใส่เสื้อจะพาไปอยู่หลายเลย
เฮ็ดตัวนี้กำลังกินกะจีเด้อป้าลุง
เป็ดก็เอาเกลือ แซ่บเนาะ
ส่วนอันนี้ก็สิเอามาให้น้องลอยกับไอ้แจ็คเนาะป้าลุงเนาะ บีบเลย
ปันกัน กินกิน
แกะมากินกันเด้อป้าลุงเอฟซี
กินเลือดหนาวเลย
เบื่อมาเบื่อยังกินจิ้มจุ่ม เบื่อมาคือกัน ได้มาแต่แจ่วทางไป
ไอ้ลิงไปตัดดิ
พูดอยู่
จับไปลูก
หวานเจี๊ยบ ก้อนเด็ด ก้อนใส่ 2,000 เด้อ ให้แป๊บซี่เด้อ ให้ผู้ใหญ่กินเลย เนี่ยกินกระเพาะเด้อ ไปยืนก้อนเด้อ ไปยืนก้อนเด้อ กินก้อนไม่ใช่ หอยมาแม่น้อง นี่มาแม่น้องนะ ที่เราไปเบิ่งเบี้ยกับเขาด้วยนี่
ปลาเล่เพิ่นเอาน้ำอันนี้เนาะป้าลุง
กินน้ำกัน
เอา
เป็นน้ำ
แบ่งเขา แบ่งเขา เอาขึ้นมาเทิงเฮือนเลย
เอาไม่ได้จังแบ่งนะ
หวานหวาน
หลังจากนั้นก็กินข้าวจี่เป็นที่เรียบร้อย ลุงยมเพิ่นก็มาซอยอ้ายโต้ยเนาะป้าลุง อันนั้นก็ดอกไม้ สบายดีแน่ สบายดีพี่น้องป้องปายแน่
ช่วงยามแลง
สบายดีป้าลุง เอฟซี เพิ่นลุงยมเพิ่นก็มาซอยอ้ายตอกอ้ายโต้ยเนาะป้าลุงเนาะ เฮ็ดเฮือนเนาะป้าลุง อันนั้นก็เพิ่นก็ลุงยมเพิ่นก็ย่างนั่นแหละ กะอันนั้นก็เอาดินทรายตัก
ช่วยนี่แหละ ช่วย
กอยปอกกอยปูน แม่นแหละ
ปูทั้งแพง
แม่นแหละ
รถขอรถเข็นเท่านี้แหละ
กะคนบล็อกนำเนาะป้าลุง
มาซอยกัน
พ่อเพิ่น
เอ้า สบายดีเนาะ โอ้ โทษขออภัยหลาย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แก้เสื้อ ฮ้อนแฮง
บ่ดีแน่ไอ้สิ
สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
จบแล้ว
แม่น กะ
เฉพาะก่อภาษา
แม่น
มื้อก่อแล้ว
ขึ้นกันก่อย ก่อซอยกันเนาะป้าลุงเนาะ
หลายมื้อ เทคานแล้วล่ะเพิ่นสิ
ผู้ละห้องเลยเนาะนี่เนาะ
ฮะ
หกห้องเลยเนาะ
คือหลังนั้น
คือบ่หลังนี่
ม้าง
ม้างถิ่มเลย
ก็เฮ็ดอยู่ลุ่ม นอนอยู่ลุ่ม เออ นอนอยู่เทิง
โทษขออภัยหลาย ถอดเสื้อ
หัวหน้าน้อย อันนี้ก็ได้ ซอหัวหน้าน้อยได้ อันนี้หัวหน้าน้อย หัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่อันนี้
ผู้ซอ ผู้ซอ
ผู้ซอ
สบายดีนะพี่
ป้า ผู้ซอคือหลายคนแท้ <laughs> สามคนเลย
น้องจีน่าเป็นไง น้องจีน่าเจ็บท้องบ่
แม่น ยันยิงท้อง
เท่าไหร่นะ จักโล ได้บ่ 2 โลหัวหน้า
โล 7 ขีด เกือบ 2 โล
เกือบ 2 โล
เป็ด ต้นเป็นบ่าวคนสาว
เป็นบ่าวคนสาวเนาะ
หรือว่า 57
สูตรเลือดแปลงเนาะ 57 น้ำปลามีอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลงเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิเป็นวิชาการเฮ็ดเลือดแปลงนี่
พ่อเฒ่ายม
พ่อเฒ่ายมเนาะ คือเพิ่นว่าเป็ดนี่หม่องโล 8 โล 9 นั่นแหละ บ่ฮอด 2 โล น้ำหนัก สูตรของเพิ่นคือ 57 จักแม่นหยังเนาะ เกลือบ่ หรือว่าแป้งนัว 57 น่ะเบิ่งนำกันพี่น้อง มันสิออกมาแข็งหรือบ่แข็ง ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง อาอึ่งก็เฮ็ดบ่เป็น แล้วก็หลานเขยก็บ่
สามซ่าแต่งใหม่เด้อป้าลุง โอ้ โอ้
เอาฮู้แล้วได เริ่มทำการเลยพี่น้อง เท่าไหร่นี่น้ำปลานี่ ห้า
น้ำเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่สำหรับเป็ดแม่พี่น้อง บ่แม่นเป็ดผู้เนาะ เป็ดน้ำหนักบ่หลาย โอเคพี่น้อง สิลกแล้วบาดนี้ ทำการลกแล้ว
เอาปีกออกก่อน
เสี่ยวพี่มาแต่เซโนพุ้นแหละ เพิ่นกะ
โอ้ย กะเฒ่ายมมันกะได้กินอยู่เด้ ได้กินอยู่เด้
ลุงยมเป็นคนเอาเลือดพี่น้องเอ้ย อาอึ่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ามันกะย่านป้าลุงบ่ค่อยมักเนาะ เพราะว่าเลือดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย กะเพิ่นมาซอยช่างพี่พี่น้อง เคยร่วมงานนำกันนั่นแหละ พุ้นแหละ โฮงสีข้าวใหญ่พุ้นแหละ ส่วนช่างต้อยเพิ่นยังติดภารกิจอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้มา ตอนนี้ช่างพี่เพิ่นมาก่อน กินข้าวนำกันพี่น้อง ตอนแลงค่ำๆ แซ่บๆ นำกัน เอาเลือดแปลง ລຸງຍົມເພິ່ນກໍມາ ມາໝົດ.
ເຂົາບໍ່ຈ້າງ
ແລ້ວ ນຳລູກນຳຫຼານ
ຊິເອົາຫຼາຍຢູ່ ຫາກໄດ້ກິນນຳແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຈ້າງ ເຮັດແປງ ວ່າບໍ່ເອົານຳ
ຄອບຄົວ
ກິນນຳແລ້ວບໍ່ເອົານຳ.
ຊ່າງອຶ່ງກໍບໍ່ເປັນ ຊ່າງຕຸ້ຍກໍບໍ່ເປັນ ມື້ນັ້ນກໍກິນຕົ້ມລະລ້າມື້ນັ້ນ.
ເຈພິນ ຫາຍັງໄປ
ຄົນດຽວກັນນະ.
ລອງເບິ່ງງານນັ້ນຕົວເອງ
ແລງຢູ່ນີ້
ເປັນຫຍັງ ກິນ ເຂົາແຈັກໄດ້ກິນລູກ ໃຫ້ແນ່ລະບໍ່? ມື້ໄປໂຮງຮຽນໄດ້ບໍ່?
ນ້ອງໄຜ່ ນາງສອນກະ
ລືມພໍ່ອາຈານເລີຍ.
ເຂົ້າ
ເດີ ລຸກມາແລ້ວຫຸງເຂົ້າຫາ ແລ້ວກໍຜັດໃຫ້ເຂົາກິນ ນີ້ບໍ່ ໄຂ່ຄົນລະໜ່ວຍ ຄົນລະໜ່ວຍພໍ.
ເປັນເຂົ້າຜັດ.
ເອີ ເຮັດຜັດ
ປະໄວ້ເນາະ ຄອບຄົວ
ເຂົ້າຜັດ
ນັ້ນກໍໄດ້ ໂອ້ຍ.
ເອົາ ລຸງເພິ່ນກໍມານຳມື້ນີ້ ໄດ້ວຽກຫຼາຍຢູ່ ໄດ້ດິນບລັອກປະມານ 30 ປາຍກ້ອນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຖ້າໄປແກ່ງກະເປົານະ ຊື້ໝາກແຕງມາ ແລ້ວພັນໆໃຫ້ເຂົາກິນກັບ ເຂົາມັກອັນນັ້ນ ບໍ່ກິນຫຍັງ ຖ້າມີເຂົ້າເຈົ້າ ຕ້ອງເອົາເຂົ້າເຈົ້າໃຫ້ເຂົາກິນ ຊ່ວງນີ້ນ້ອຍເຂົາບໍ່ແລ້ວຟັງແຮງ ຫຸງເຂົ້າ
ອີ່ມແລ້ວ ອີ່ມແລ້ວເຕ້
ໄຂ່ມື້ໜ້ອຍກໍໄດ້
ເຕ້ອີ່ມແລ້ວ ເດ້ ກິນເຂົ້າຈີ່ອີ່ມແລ້ວ
ຊື້ນະ
ໄປໃສ່ເກັບ
ຊື້ຊອດມາໄວ້
ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ໄປກິນ ເອົາເນັ້ນໂຕສຸກຫຼາຍໆ
ນ້ອຍໜຶ່ງ
ກິນເຂົ້າໜຽວໄປໂຮງຮຽນ
ເຫຼືອແລ້ວ
ຈາງ ຈາງວ່າ
ກູເຮັດນະຄືວ່າບໍ່ເຫຼືອ ກູເລີຍຈົນຂີ້ຄ້ານພັດ ກູເມື່ອຍ ຫຸງກໍຫຸງໝໍ້ນ້ອຍໜຶ່ງ ໝໍ້ໃຫຍ່ຢູ່ນາ ພີ່ຫຸງນະ ກໍຢ້ານເອົາຂອງພີ່ຫຸງແລ້ວມາພັດເລີຍ ເອົາຂຶ້ນເມືອເຮີ້ຍ ເອົາຂຶ້ນເມືອ ເອົາໜ້ອຍ
ເອົາບໍ່ແມ່ນຂຶ້ນເມືອ ມາມາ
ຕັກເອົາເຂົ້າເຈົ້າ ກູຊິລືມບັກພີ
ໃຜຂອງຈານເພິ່ນບອກເພິ່ນມີໝໍ້ຫຸງເຂົ້າສະເພາະໂຕອີກ
ມີນະ ຢູ່ເຮືອນເລີຍ
ຢູ່ເຮືອນພຸ້ນເນາະ.
ດຽວເຮົາ
ສອງໝໍ້ກໍມີອີກ
ດຽວເຮົາມີໝໍ້ພົກພາອີກ ຊ້ຳທະຫານພຸ້ນແຫຼະເນາະ ສອງວ່າ
ບໍ່ໄດ້ພາຍໄດ້ໃສ່ກະຕ່າລົດໄປເຮັດງານແຕ່ລະມື້ ຕາມໂອ້ໂຫ
ມັນ ລູກມາຍາມເຊົ້າມັນຫຸງໂລດ ໝໍນີ້ມັນຈະກິນເຂົ້າຜັດ ຜັດແລ້ວໃຫ້ຜັດໄປອີກ.
ແລ້ວເດັກນ້ອຍເຂົາບັດຢາກ ມັນຜູ້ບໍ່ໄດ້ຫຸງວ່າຊ່ວງນີ້ເພິ່ນບໍ່ມີເຂົ້າ ເຈົ້າກໍເລີຍຊື້ມາ
ໄກ່ຫາບໍ່ຂາຍ ຕົ້ມໂຕໜຶ່ງໂລດ.
ເອົາມີໃຫ້ນ້ອງແດ່ລູກ ແມ່ນ້ອງ ອັນ
ນີ້ໃຫ້ຜູ້ລະຄົນ ໃຫ້ຜູ້ລະພາ ໂອ້ ພໍ
ມີບໍ່ມີ ເດ້ ມີນ້ຳຕົ້ມຢູ່.
ເອີ ກິນສົມຫຼາຍເດີ ເຂົາເຈົ້າໄຂ່ ເຈົ້າກິນສົມຫຼາຍເດີ ເຫື່ອຈາງເດີ ຂະໜົມກໍຍັງ
ແມ່ຊາຍມັນເກີດຢູ່ບ້ານເຮົາ ແຂງແຕ່ເຫຼັກກັບປູນຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນລະ ແຖວບ້ານເມຍຂ້ອຍຫ້ວຍ ລ້ານປາຍແລ້ວ ລ້ານແລ້ວ
ບ້ານລະບານລົດ
ແຕ່ເກົ່າ 500,000 ບໍ່ 600,000 ເນາະ 400,000 ປາຍບໍ່
ມີຜູ້ໃດບ້ານລະບ່າວໄປຍາກ
600,000 ບໍ່
ຍາມນີ້
ແຕ່ເກົ່າຫັ້ນນະ ປະມານ 4-5 ແສນນີ້ແຫຼະ.
ເປັນພະເອກດິນຊາຍນະ ເອົາແລ້ວ
ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ສີມືຊ່າງພີສ່ຽວພີນີ້ກໍແຊບ ກະ ສູສີກັບຊ່າງຕ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ລະດັບສີມືພີ່ນ້ອງ. ເລືອດແປງກະລູກນ້ອງເຮຍເປັດໄດ້ນີ້ກະໄດ້ ມືຂວາຂອງເຮຍເປັດນະ ມາຊ່ອຍທັງເອື້ອຍທັງພີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ
ຕິດຕໍ່ເພິ່ນບໍ່?
ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍວ່າເຮົາຢາກເມືອຢູ່ ນອນຍັງຄ່ະ.
ເພາະວ່າທາງເຊໂນກໍມີງານມີການຄືກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍຈັກກັນໃດ ເອື້ອຍນ້ອງເນາະ ແບບຮັກແພງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຢອກຄື
ແລ້ວກໍມັນຈະລຸກມາໃສ່ຍິງໃສ່ແໜ້ນວ່າ ອີພິມຢູ່ທີ່ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າ
ຈານຕູ້
ໂອເຄດອກ ເຮັດງານຢູ່ນີ້ນະ ຊິຫາໃຫ້ຢູ່ດອກ ໃນຫ້າງນາງໃໝ່ນີ້ຢູ່.
ບໍ່ເອົາ ໃຫ້ແມ່ອິວເອົາ.
ອັນບໍ່ຈັກທາງໄປກໍພາໃຫ້ລຸງຍົມພາໄປ ເພິ່ນຮູ້ຈັກ ຖາມອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນ. ໂອເຄ ສ່ວນຊ່າງພີເພິ່ນກະຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນນອນເທິງບ້ານເນາະ ກະກິນເລືອດແປງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວເນາະ.
ສີມືຊ່າງພີມື້ນີ້ ເອົາ ສ່ຽວສະບາຍດີ ເອົາ ແຊບໆ ສີມືຊ່າງພີມື້ນີ້ ເອົາ.